เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในรายการ Devil Trigger นะฮะกลับมาเล่นเกม นะฮะคือทิ้งโปรเจกต์ไว้นานนะฮะแต่ไม่ได้เล่นนะฮะวันนี้จะเล่นเกมใหม่ นี่ไม่ใช่เป็นโปรเจกต์นะเล่นเพื่อแก้เครียดเฉยๆไม่เชิงว่าเครียด
Scorpion.
วันนี้เราจะมา เล่นยังไงดี สกอร์เปียนหลายเวอร์ชันเหลือเกิน เท่เลย ไหนดูที่มันมีกี่นะ โอเค วันนี้ไม่ได้เล่นความจริงผมมี Mortal Kombat ทุกภาคเลยนะ แล้วก็มีทุก DLC อ่ะ แต่วันนี้ผมจะมาเล่นภาค 11นะฮะแล้วก็ครบทุกตัวนะฮะวันนี้จะลองมาเล่นเป็น เอเลี่ยน
Alien.
นะ เขาบอกว่าเอเลี่ยนเป็นตัวเกรียนมาก แล้วก็ โซมัล
Quan Chi.
ควานชี
<laughs>
เล่นแบบ ปกติเล่น normal นะฮะ ช่วงนี้กลับมาเล่น ไม่มีอะไรเล่นจริงๆครับถึง มันไม่เร้าใจเว้ยตอนนี้ผมเก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่อยู่อะ ก็เลยต้องหาเกมเล่นสักหน่อย
My dark magics will overwhelm you.
ใน โน้ตบุ๊กเก่า
Round one, fight!
เอ้ย อะไรอะ เกลียด เอ้ยเป็นควายโอ้ เอ้ย คือ เอ้ยมานี่ เหมือนภาค 11มันตัวละครก็ดีอะ เอ้ย มา เอ็กซเรย์ ความจริงก็เจ็บไว้ใช้ท่านั้นได้ ดึงหัวมา เรียบร้อย
Round two, fight!
งงวะเอ้ย เอ้ยชิบ โอ้โดนดู เอ้ยมันเสกข้างคาวมา เฮ้ย มาดิ โอ้ย โอ้ยชิบหาย เฮ้ย โอ้โห ติดมุม โอเคโอเค
Final round, fight!
มันติดมุม มานี่ มานี่ สูสีหน่อย พูดถึง Mortal Kombat มันเข้าถึงความแก่นแห่งความโหดเลย คลิปนี้อาจจะติดแดง กดแรงเกิน
This ordeal will end soon.
เฮ้ย
Finish!
ลง เลี้ยว ไม่มี ดึง ทะลุออกมา
Alien wins.
เอเลี่ยน แต่จริง ไม่ได้ดูท่าเลย โอเคตัวต่อไป เล่นไปเรื่อยๆตอนนี้ ซับซีโร่
Triborg.
เดี๋ยว มา ทุกคนก็จะงงว่าไซบอร์กซับซีโร่มันทำไงวะ ก็คือถ้าเล่นแบบจอยนะฮะคือผมเล่นแบบจอยแหละ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็กดตัว Y นะ
Kung Jin.
ไซบอร์กซับซีโร่ combo มันง่ายอยู่นะ แล้วตัวพิเศษภาค XL ไม่พูดเยอะเลยเว้ย แล้วมันน่าจดจำมากอ่ะ ไม่เหมือนภาคไอ้อันเนี้ย11นะฮะ11มันกักตัวละครไว้เกิน แล้วบางทีมันไวมากอ่ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะ มันคือมันไม่ไวเหมือนอันนี้นะ combo มันไม่ค่อยเลื่อนไหลเหมือนภาคไอ้
What's with you?
XL อ่ะ
I will eliminate all humans.
Get over yourself.
Round one, fight!
เฮ้ย อุ้ยเอ้ยโอ้ อืม เอ้ยโอ้ โอ้ยเนี่ย ไอ้เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ โอ้มันไวมัน กีแนโร่เลย กีเนโร่เลย โอ้ โอ้ยเอ้ย อะไรมานี่เอ้ย เอ้ย
Round 2, fight!
เอ้ย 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 บางฉากภาคเอามาเอ้ยเอาอ่ะ เอ้ย เอ้ย สไลด์หนอน เดี๋ยวได้เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย สัก เอ้ยโอ้ย เอ้ยเออเออเอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เลี้ยว
Finish him!
เลี้ยวลงลงขึ้นมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยท่ามันง่ายกว่าทุกตัวเลยนะ เออ
Triborg wins.
ไม่เนื้อบท
Fatality.
ผมว่าภาคมันถ้าสังหารมันหลากหลายนะมันหลากหลายกว่าไอ้ มันหลากหลายกว่าไอ้ภาคอันนั้นเนี่ย ภาค11ผมว่าภาค11ที่เขาโดนบทด่าเพราะอะไรเพราะมันเอา DLC มาขายนะขายเยอะเกิน ขายแพงด้วยประเด็น มันให้ตัวละครมาน้อยไม่เหมือนภาคอันนี้นะ ขวัญใจมหาชน กบเปี้ยน
Scorpion.
เอาเป็นเวอร์ชัน นี้
Scorpion.
จะติด อ่ะ โอ้มาถึงมันให้เลือกซับซีโร่เลยเว้ย อ่ะ
Sub-Zero.
เวอร์ชันไหนโอเคเอ้ยเวอร์ชันนี้ มา ขอซัดขอนัวหน่อย ขอนัวหน่อยเถอะ ถ้าเราปรับเป็นโหมด hard มันไม่นรกแตกเลยวะ combo มันลื่นเกินบางทีก็
Come to pay your debt. You have eyes, but will not see. I will see you die.
Round one. Fight!
โอ้โอ้ Get over here อะไร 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 ตัวเนี้ยเฮ้ยอะไร อะไร อะไร เอ้ย ฟันแบบนี้ละมันแบบนี้ละมัน กูรู้เรียนรู้ท่าแล้วเว้ย
Round two. Fight!
เป็นตัวที่ผมถนัดที่สุดเลยนะ Scorpion อ่ะ Scorpion เว้ยอะไร มาดิ อะไรไอ้เดี๋ยว อะไร โอ้โหอะไร เนี่ยท่าเนี่ยถ้าภาคหนึ่งไม่ทำให้ถูกเว้ยไอ้ท่ากระโดดหลัง สตันอย่างแรงเลยนะ มีมันปรับเปลี่ยนไม่สตันแล้ว โอ้ยโอ้โห
Finish him!
ขึ้น อ้อ มันต้องอยู่ห่างๆมันต้องอยู่ห่างๆเว้ยเมื่อกี้เนี่ย
Scorpion wins.
ถือว่าชนะแล้วกัน ไม่ได้ใช้ว่า finishing นะเยอะ เยอะแยะ เอาละ ตัวที่โกงที่สุดในเกม
Predator.
Predator งือ สูงมา
Alien.
โอ้โห เจออาลีในวันวาน Xenomorph แล้วก็อันนี้ Hunter ลืมชื่อแล้วชื่ออะไรอะ ไม่ได้ ในซีรีส์นะในซีรีส์พวกเอเลี่ยนนะผมดูไอ้แค่เอเลี่ยนภาค3แล้วก็หลงลืมไปแล้ว ที่ผมชอบ Predator ตรงที่ว่าแม่งคือแบบ ไออาวุธที่ใช้ล่าแม่งโคตรไฮเทคอะ เหนือมนุษย์อะ แล้วพักหลังๆกลายเป็นกระสอบทรายไปเลยบางที มา
Round one, fight!
โอ้ย โอ้ย ไอ้เนี่ย โอ้ยมันกันนะกันก่อนลืมไปเลยมันมีกัน มีกันแล้วกัน เฮ้ยอะไรวะ เป็นไปไม่ได้เอ็กซเรย์ใช้ไม่ได้ เอเลี่ยนมันเป็นตัวละครที่แบบมันไวนะเว้ย ลองจากพีเดเตอร์เลย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหหัวเราะด้วย
Round two, fight!
เป็นตัวละครโคตรมีสติอะ เคาน์เตอร์ เออ เออรัวรัว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เลยเอาอีกแล้ว
Final round, fight!
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไม่ไวจัดไม่ไวจัดจัด โอ้โหเนี่ยไอตัวละครนี้แม่งคลาสสิกมันไม่ได้เว้ย โคตรไวเลย บ้า บ้า บ้าบ้าไปเฮ้ยเอ้ยมา โอ้โหแป๊บเดียว นี่ครึ่งหลอด
Finish him!
มา ลูด ลูด
Predator wins.
ตาย
Fatality.
ไม่ต้องสงสัยว่าข้างบ้านเป็นอะไรเขาเลือกตั้งกันอยู่ครับ ขับรถมาแบบนี้ โอเค
Jason Voorhees.
เจสัน ไหนดูต่อไปตัวอะไร
Kenshi.
เคนชิน โอ้ยโคตรเท่เลย <laughs> ผู้มองเห็นวิญญาณกับผู้ที่ตายไปเป็นวิญญาณไปแล้ว โอ้ยเห็นแบบนี้เห็นนึกถึงเรื่องทอเล็กน่าล็อกเลยนะเว้ยป.3 อ่ะ มาเอาดิ เอาดิ โอเคเมื่อไหร่จะรถจะไปสักที
Shall we begin?
เฮ้ยพกมีดมาแล้ว
Round one, fight!
มาชิเต้ เอ้ย มาโอ้ สับมีด เอ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ยกันทำไมกัน เอ้ย อย่างไว อย่างไวป๋ามีดไหมเอ้ย เอ้ยโอ้โห
You're improving.
เอ้ย
The battle and I are one.
Round two,
เห็นแล้วกูนึกถึงอันนี้เลยวะควางชี
fight!
ใครไปดูควางชีก็ไม่ต้องสปอยกูนะ เอ้ย เดี๋ยวผมมีตังค์เดี๋ยวผมไปค่อยไปดูแล้วกันนะ ความจริงก็มีแหละ แต่ถามว่ามีเวลาไหมมีเวลาหรือเปล่าบ้านผมอยู่ไกลเลย เดี๋ยวรอให้มันเข้าก่อน โอ้ย เฮ้ย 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 อีกทีนึง อีกทีนึงโอ้โห เกือบตาย
Final round, fight!
ใครอีกอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย อีกทีนึง อีกทีหนึ่ง
Finish him!
ลงเลี้ยวลง อันนี้ เฮ้อ หลุด
Jason wins.
เห็นแล้วนึกถึงเนื้อหมู
Fatality.